ต่อไปข้อที่ สิบ กำหนดให้ B เท่ากับเซตของ สอง สาม สี่ สอง สี่ แล้วก็เซตของ สอง สาม สี่ นะครับ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง กอไก่ เซต B มีสมาชิก ห้า ตัวจริงหรือไม่มานับดูครับ สมาชิกของ B มี หนึ่ง ก็คือ สอง ตัวที่ สอง ก็คือเลข สาม ตัวที่ สาม ก็คือเลข สี่ ตัวที่ สี่ ก็คือเซตของ สอง สี่ และตัวที่ ห้า ก็คือเซตของ สอง สาม สี่ ดังนั้น เซต B มีสมาชิก ห้า ตัว อันนี้ถูกต้องนะครับ เขียนไว้ ต่อไปขอไข่ สับเซตทั้งหมดของ B มี สามสิบสอง เซต สับเซตหาได้จากสับเซตของ B เท่ากับ สอง ยกกำลัง ห้า นั่นเองนะครับ ห้า มาจากไหน ห้า ก็คือสมาชิกของ B สอง ยกกำลัง ห้า มีค่าเท่ากับ สามสิบสอง ดังนั้นข้อนี้ถูกต้อง ข้อคอควาย เซตของ สอง เป็นสมาชิกของ B ถูกหรือไม่ สังเกตว่าสมาชิกของ B ไม่มีเซตของ สอง นะครับ มีแต่ สอง กับเซตของ สอง ที่ไปจับคู่กับตัวอื่น ดังนั้นข้อนี้จึงไม่ถูกต้อง ต่อไปข้ององู เซตของ สอง สาม เป็นสับเซตของ B การหาสับเซตก็คืออย่างที่บอกนะครับ คือการเอาสมาชิกของ B มาจับคู่กัน สังเกตว่าตัวนี้มี สอง ตัวใช่ไหมครับ ดังนั้นก็คือเป็นการจับคู่ของสมาชิก B สอง ตัว ซึ่งจะสังเกตว่ามันมีโอกาสที่เราจะเอา สอง กับ สาม เนี่ยมาจับคู่กันได้นะครับ ดังนั้นเซตของ สอง สาม เป็นสับเซตของ B จึงถูกต้องนะครับ ต่อไปจอจาน เซตของ สอง สาม สี่ เป็นสมาชิกของ power set B สมาชิกของ power set B แปลว่า อันนี้แปลว่านะครับ เซตของ สอง สาม สี่ เนี่ยต้องเป็นสับเซตของ B ด้วย การเป็นสับเซตของ B อย่างที่บอกนะครับ คือการเอาสมาชิกของ B มาจับคู่กัน ทีละ สอง ทีละ สาม ทีละ สี่ สังเกตว่า สอง สาม สี่ เนี่ยเป็นการเอาสมาชิกของ B ตัวที่ หนึ่ง คือเลข สอง ตัวที่ สอง คือเลข สาม ตัวที่ สาม คือเลข สี่ มาจับคู่กันนะครับ มาจับกลุ่มกันนั่นเองนะครับ ก็เลยกลายเป็นสับเซตของ B ซึ่งถูกต้องนะครับ ข้อนี้ถูกต้อง